บอกคุณพี่หลบไม่มี
เขินเขินปกติแต่งหน้าเองไหมคะ
แต่งไหม
ไม่ค่อยได้แต่ง แสดงว่าถ้าแต่งก็คงชอบแบบบางใสเบาๆ วันนี้มาช้อปปิ้งใช่ไหมคะมามากับใคร
ซื้ออะไรละหนาเยอะแยะไปหมดเลย
มากับเพื่อนค่ะ
มากับเพื่อนด้วย เพื่อนแต่งหน้าไหมคะ
เพื่อนแต่งค่ะ
ซื้อเอ็ม
เพื่อนแต่งด้วยนะคะ
ที ไอ หรือยังซื้อ เอ็ม ที ไอหรือยังลงไปข้างล่างหรือยัง
เออเสื้อมยายังคะ ลองไปดูด้านล่างได้นะคะ
ล่าไปแล้วค่ะ
ซื้อ mascara ที่ออกใหม่ใช่ไหมคะ นี่เห็นไหม
นี่ทันสมัยยิ่งกว่า
นี่เขาบอกไม่แต่งนะ แต่แอบแบบว่า mascara โด่งมากเลยนะคะ เห็นไหมผู้หญิงต้องแบบว่าสวยตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ
mascara ต้องรับกับจมูกสิคะคุณ
อ่า
ต้องรับกัน
<laughs> นิดหนึ่งนะคะอ่าน้องแพรมีคำถามไหมคะน้องแพร
อ่า พอพอบอกว่าถามแตกหักคุณ
แตกแหกกระเจิงเลย ไม่ <laughs> เป็นไรเข้ามาใหม่ได้นะคะ อาจจะเขินเขิน
เข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก
เขินเขินๆอยู่ น้องๆ เดี๋ยวนี้นักศึกษาก็มีแอบแต่งหน้าไปเรียนนิดนึง
ไม่ได้แอบกับคุณติดขนตาปลอมกับ big eye ไม่ได้แอบ
<laughs> แต่งกันอย่างเปิดเผย
มีน้องคนหนึ่งบอกว่า หนูไม่ติดขนตาหนูเรียนไม่รู้เรื่อง
อ๋อ เพราะว่าหนูจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย
หนูจะมองอาจารย์เบอร์เบอร์หนูก็เลยใส่
นะคะ
big eye
แน่อันนี้ก็คือเป็น โอ้โห
อันนี้โอ้ย
เป็นขนตาที่แบบว่าขนตา
อ๋อ คุณจอยดูในมอนิเตอร์สิคะ
สุดๆอ่ะ
<laughs> มองอะไรเห็นไหมคะ
เป็นขนตาที่เลือกสีมาแล้วด้วยเนอะว่า match กับสีตาที่เราทามา
เดี๋ยวเวลาเดินต้องจูงนะครับเพราะมองไม่เห็น
เห็นค่ะโอเค เบาๆค่ะ
โอ้
อันนี้
นี
เบาๆ
่
เบาๆค่ะ
โอ้ โห วันนี้
การแต่งแบบแบบ
อันนี้นะคะเป็น funky punk นะ คะไม่ได้แต่งเดินถนน
funky punk เนี่ย ก็คือเราจะเน้นที่ liner เน้นที่สี
อ๋
ค่ะ
หรือว่าขนตาปลอมก็ได้
อ
หรือจะติดแบบนี้ก็ได้นะฮะ
โอ้โห ใหญ่ยิ่งกว่า
แล้วแล้วแต่ว่าชอบ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ขนตาที่เป็นแฟชั่นนี่ก็
นี่อย่างนี้ดีไหม
เปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่าเนาะ
มีออกมามากมายนะคะ
มาก อันนี้วันนี้ฝนตกไงฮะเดี๋ยว
อันนี้อันนี้
โอ้โห
หน้าเปียก
อันนี้แข็งใช่ไหม
คุณจอยอย่ากระพริบตานะ เดี๋ยวแท็กซี่จอด นึกว่าเรียก
กลัวหน้าเปียก อันนี้เป็นเป็นบางฝนใช่
<laughs> กันศาสตร์ นะคะ
เดินไปนะฮะตาไม่เปียก
ค่ะ ทุกอย่างเปียกหมดเลย
ทุกอย่างเปียกแต่ตาไม่เปียก
ตาไม่เปียกนะคะเป็นกันศาสตร์อยู่แล้ว
กันแดดด้วยค่ะกันแดด
กันแดดด้วยรับรอง ยูวี
นะคะ
ทำอะไรไม่ได้
ใครมีงานตอนเที่ยงแนะนำให้ติดขนตาไซส์นี้นะคะน่าจะไม่เป็นฝ้าใช่นะคะ
ค่ะแดดจะลงพอดี ขนตาจะบังแก้มพอดี เออไม่สวยจริงอะไรจริงอย่าไม่ได้ทำทีเดียวเชียว
<laughs> คุณเองก็แต่งได้นะคะ
นี่
นี่
ในโอกาสพิเศษ
ค่ะ
ในโอกาสพิเศษ
นี่ เพราะว่าอยู่ดีๆนะ คุณคิดดูถ้าวันหนึ่งเราแต่งจนคล่องแล้วอะเนอะแล้วเราเกิดอยากจะแบบทำให้เป็นวันพิเศษขึ้นมาอีกวันหนึ่งเอ้อ
โอ
โอ้โห
เออ
นู่นค่ะ คนที่อยู่ตรงโซนซีมองเห็นคุณจอยเลยค่ะ เห็นขนตา <laughs> ยาวและใหญ่มากจริง ๆ นะคะ
ด้านหลังเห็นไหมคะ บัตรห้าสิบเป็นยังไง
บัตรสองร้อยบัตรห้าสิบบัตรห้าสิบเลยนะ
บัตรห้าสิบบาทเห็นกดตาไหม
นะคะ
เห็น
นี่เป็นการแต่งหน้าที่
เอาไว้นี่มา
โอ
รวดเร็วแล้วก็
ดึง
้
สีจัดจ้านมากเลยนะคะ
เออ
เพียงแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นจริงๆนะ
สวยอ่ะ
ฝั่งนี้
คะ
ข่าวหน้านะคะข่าวหน้า
ค่ะ สุดยอดจริงๆ คุณเองก็ทำได้นะคะถ้าอยากเรียนรู้มากกว่านี้นะคะ
ได้
ก็สามารถไปเรียนที่
ฝั่งไหนนะตาข้างไหนนะที่
โรงเรียนศิลปะสอน สอนศิลปะการแต่งหน้า เอ็ม ที ไอได้ด้วยนะ
ข้างนี้ค่ะข้างนี้
คอร์ส Eye Expert อันนี้
คะ
สาม วันถูกที่สุด
ค่ะ โอ้ เท่าไหร่คะ
ห้าพัน บาทห้าพันบาท
ห้าพันคุณจะเป็น eye expert คุณแต่งตาได้ทุกแบบเลย มียุคหนึ่งเขาฮิตแบบว่า
ได้หลายวิชาเลย
smoky eye ใช่ไหมดำดำดำ
กันไกล
Smoky Eye
ดำบางคนถ้าไม่ได้เรียนก็ smoke ไปพักสักพักเป็นช่วงๆกับลิ้นหุ้ยเออใช่ไหมจริงๆมันมีเทคนิคนะคะ
Smoky Bite
ไม่ใช่แค่นำสีลงไปวาดบนตาเฉย เราไปเรียนรู้เทคนิคเท่านั้นเองนะคะ
มันเป็นศิลปะ
นี่
อันนี้ติดเทปเพิ่มเติมนะคะทำศัลยกรรม
บนตานะ
เพราะว่าตาเดิมเนี่ย
อ่าเห็นไหมคะ
ดันไม่ขึ้นแล้วนะโอ้สวยงามนะคะ
ชั้นตาก็จะลึกลึกขึ้น
นี่
ตีให้เท่ากันเฉยๆ
นะคะถ้าเรารู้เทคนิคนะคะ
เออ
เราก็จะทำให้ทุกๆวันของเราเนี่ยสวยขึ้นได้หมดเลย
เดี๋ยวมีงานต่อก็ไปแบบนี้เลย
ค่ะ
เออ
<laughs>
ได้ค่ะ
โอ้โห
เออ
แวบวับมากๆอ่ะ สุดยอดอ่ะ
กระพริบตานึกว่าเรียกนะคะ นึกว่าเรียก
<laughs> ลมพัด
รถจอด รถจอด
อย่างนี้เลย
อากาศร้อนให้กระพริบตาบ่อย อ่า อาคิ้ว
นะคะ อ่ะคำมาดูคิ้วกันบ้างนะคะ เนื่องจากวันนี้ตาเจิดจรัสมาก
ตาเจอตลาดคิ้วก็เลยไม่อะไรมาก
ค่ะ
อันนี้รูปคิ้วก็สวยอยู่แล้ว ก็เติมนิดนึง
แต่สำหรับใครที่อาจจะคิ้วรกคิ้วไม่สามัคคีกัน
คิ้วลบกันก่อนกันนิดนึง
กันก่อนนะไม่งั้นคุณจะหาทางไม่เจอเลย
บางคน บางคนรกมากเหมือนป่าสงวน
ค่ะ
เหมือนปลิงเกาะคิ้วอยู่ คือแน่นโอ้คือแน่นเหมือนตะนาวสีต่อกันเลยนะ
<laughs> ชินจังวะ
ต้องกันก่อนกันก่อน
กันก่อนเนาะ นะคะ นี่ก็เบาๆไปนะคะสำหรับการเขียนคิ้ว ตรงนี้สวยงามมากแล้วก็แต่งหน้าคือต้องจัดนะ เพราะว่าผมขนาดนี้ถ้าแต่งหน้าเบานี้ไม่ได้เลยนะคะก็ต้องรับกันหมดใช่ไหมพี่ปุ๋ยทั้งเสื้อผ้าหน้าผม
รับค่ะ รับ
ค่ะ
<laughs> บางคนแต่งหน้าลุกค่ะคุณ <laughs> ลุกคาด <laughs> มิได้นะคะ
นิดหนึ่งค่ะ อ่านะคะ
เออ
สวยงามทีเดียวเชียว ดูง่ายๆเนอะแป๊บเดียวเองอ่ะ
ดูง่ายสิคะคุณ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องลองทำนะคะ บ่ายโมงถึงบ่ายสาม ต้องลองปฏิบัติ
ค่ะ ไปลองกันได้
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ค่ะ
สิบตาเห็นไม่เท่า
มือทำค่ะ นะคะ
<laughs>
นี่ค่ะ ก็เบาๆใช่ไหมคะอาจารย์สำหรับคิ้ว
เบาอาจารย์เบาหมดแหละ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าจัดหนักทุกอย่างเนี่ยก็จะแบบ
ไม่ได้ต้องหลบกัน อ่าเขาตัดสัญญาณไปแล้วนะคะอ๋อ
นะคะ ถ้าตาเยอะเนี่ยทุกอย่างก็จะต้องเบา
ใช่
ถ้าวันนั้นปากจะแรงตาก็ไม่ควรเข้มแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เป็นหลักง่ายๆ
คือต้องหลีกกันนะคะ อย่า อย่าประชันกันทั้งหน้า
ค่ะ
ถ้าเกิดเข้มหมด คิ้วตาปากแก้มเข้มเท่ากันหมด
ก็
เป็นลิค่ะ
เตรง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 ไปเลยนะคะ
เตรงงามตามท้องเรื่อง
เอาละค่ะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะอุ๋ยคิดว่าคงจะแต่งตามกันได้ไม่ยากแล้วล่ะถ้าเป็นแฟนๆ Beauty Today กันอยู่แล้วนะคะ
ไม่มีใครถามเลยเหรอคะพี่แสดงถามไหมคะ
ถามไหมคะ สงสัยอะไรถามได้เลยนะคะไม่ว่าจะถามคุณจอยถามพี่ปุ๋ยถามอาจารย์ฐานได้หมดเลย
พี่ไม่อยากได้ร่มเหรอ
แจกร่มฟรีเลยนะคะมูลค่า สองร้อยห้าสิบบาท
เดินเข้ามาปุ๊บได้ร่มเลย เอาไหม
นะคะ อยากได้ถามถามอะไรก็ได้ค่ะ ถามอะไรก็ได้เลยเกี่ยวกับความสวย
ถามว่าหล่อนมาทำไม
<laughs> ถามว่า
มา
ถ้าตัดหน้ามาต้องเขียนคิ้วไหมเออเขียนไหมพี่ปุ๋ย
เขียน การันตีว่าเขียน
ต้องเขียนใช่ไหม
เขียน
อ๋อเหรอบางคนก็แบบโอ้ก็หน้ามามันลงมาปิดคิ้วหมดต้องเขียนเหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวช่วงลมพัด
อ๋อ
เปิดบอลโหลน
อ๋อ นะคะ ยังไงก็ต้องแต่งให้ครบ
ครบค่ะคุณ
ค่ะนิดนึง
ถึงมีหน้าม้าก็ต้องรองพื้นนะ
อ่ะมีมีมีให้เห็นเห็นไหมคะเขียนค่ะ
เออบางคนบอกไม่ได้ไม่ต้องรองพื้นได้ไหมมีหน้าม้าไม่ได้
นี่สีอะไรสีชมพูสีส้ม
ได้เดี๋ยวดัง
แต่งหน้าแบบเว้นวรรคอ่ะ
ใช่ไหมคะนิดนึง้
ไม่ได
ส้มนี่ส้มป่ะ
นะคะ เราใครไม่รู้เรารู้
เออรู้ยังไงใจเพราะว่าช่วง
<laughs> คนเดียว
ส้มเลดี้กาก้าไหม
ลมพัดเนี่ยผู้ชายตกใจ
ว่ามาอ้าวอะไรเนี่ย
เออ
เออ
นะคะ
ไปแล้ว
และสำหรับใครที่อยากจะเรียนนะคะ วันนี้ค่ะวันนี้เลยช้อปปิ้งกันแล้ว ไปพักแบบว่าเมื่อยขาเนี่ยไปพักเรียนแต่งหน้ากันได้เลยนะนะคะเราจะสอนตั้งแต่
มาแล้วค่ะปาก อ้าวทาปากแล้วเหรอ
โอ้ว้าว
<laughs> สีส้ม
ปากนี่ก็สีแบบว่าสุดๆเลย
สีส้มแบบ
สีนี้อยู่ใน collection ใหม่ด้วยนะคะ
เป็น Product ของไบเล่ค่ะ
ส้ม <laughs> ไปดื่มน้ำส้มมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ส้ มส้มกล้าทาไหม
นะกล้าค่ะทาอยู่บ่อยๆค่ะ
เออ
<laughs> สีส้มเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมแบบว่าปากแรงนะ
โอ้
เอาให้เด่นไปเลยสีหนึ่ง
ปากเป็นสีสะท้อนแสง
ค่ะ ก็เรียกว่าวันนี้ไปเจอคุณจอยในที่มืดได้เลยนะคะ
ค่ะ จะเห็นเลยหลับตาก็เห็น พูดก็เห็นนะคะ
นะคะ
ส้มแบบเลดี้กาก้าเลย
เลดี้กาก้า
เลดี้กากา แต่วันนี้เราเป็นเลดี้กากา
ลินนี่ ลินนี่ นะคะสวยงามทีเดียว
แต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ แอะแอะ อ่า
โอ้แป๊บเดียวจริงๆ ไม่น่าเชื่อว่าการแต่งหน้าไปงานแฟนซีหรือการแต่งหน้าในอีก look นึงเนี่ยมันง่ายขนาดนี้เลยนะเนี่ยเรานึกว่าต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยอะ
ใครที่เคยคิดว่า อุ๊ยไม่เอาไม่กล้าตายแล้วน่ากลัว วันนี้ไม่มีอะไรกลัวแล้วค่ะทำได้หมด
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
เออดูสิ
และยิ่งดูรายการ Beauty Today กันบ่อยๆนะคะ คุณจะสามารถแต่งหน้าได้ทุกแบบเลยนะคะ
โอ้
นี่เป็นไงคะ
มาครบนะคะ
จัดเต็มจริงๆอืมสวยมากอ่ะ
เดี๋ยวเดินรอบหอรอบหนึ่ง
นะคะ sound check หน่อย
เป็นการเช็คเรตติ้ง
ไปคนเดียวด้วยนะ
ไปคนเดียว
ไปคนเดียวไม่ได้นะคะ
ให้เดินคนเดียว
แล้ว
เดี๋ยวคนไม่เข้าใจ
ซ่อนกล้องนิดนึงนะคะ
คนไม่เข้าใจ แม่ไม่เข้าใจจอย
อ่า ลง gloss เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความโดดเด่นนะคะ ก็สวยงามทีเดียวเลยนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะกลับมาแจกร่ม ห้า คันทีเดียวนะคะ ใครที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจอยจะมอบโชคแล้วอย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ
ข่าวดีสำหรับน้อง ๆ ที่เป็นนักศึกษา
อ๋อ
วันนี้บูธ เอ็ม ที ไอ มีส่วนลดพิเศษ
ค่ะ
นักศึกษาที่อยากจะเข้าคอร์สเรียนแต่งหน้า
ค่ะ
พิเศษมาก ๆ เพียงคุณโชว์บัตรนักศึกษา
ค่ะ
ที่ยังศึกษาอยู่นะคะ
ค่ะ
เท่านั้น
อ๋อได้ลดราคาไปเลย
พิเศษเลย
สุดยอดนะคะ จริงๆเลย จริงๆ หลายคนเนี่ยรองานนี้เหมือนกัน เพราะว่า เอ็ม ที ไอ ก็มีอะไรพิเศษตลอด
วันนี้เรามาเท
สีแบบ
เวลา
กระหน่ำลดทุกสิ่งอย่าง
ปวดตับมากปวด
นะคะ
แถม
มาก
บูธอยู่ข้างๆนี้เองนะคะสำหรับการแต่งหน้าไปลองแต่งกันก็ได้ใช่ไหมคะมี
เราแต่งได้ปรึกษาได้
เก้าอี้มีกระจกเรียบร้อยเห็นไหม
ใช่ปรึกษาได้ไม่เสียตังค์
เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อย
โอ้โห ในเวลา
ก็คือ
เป็นไงบ้าง
อ่าใครที่แบบว่ามีสีแล้วไม่กล้าแต่งเนี่ยลองแต่งดูเผ็ดมากจะเป็นผู้หญิงที่เผ็ดมาก
อ่า วันนี้
เผ็ดมากเลย
เลือกสีที่ไม่กล้าแต่งทั้งนั้น
ค่ะใช่
เริ่มจาก ทอง
ทองม่วง
ม่วงเขียว
เขียว
ส้ม
ปากส้ม
สีที่ไม่เคยหยิบมาเลย วันนี้หยิบมาให้ดู
คุณจอยเห็นหน้าตัวเองหรือยังคะ
สวยมาก
แอบแอบมองตลอดเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
แอบเช็คตลอดเลย
เผ็ดมาก
จริงๆก็ต้องบอกว่าดีกว่าที่คิดนะ
ฮะ
แปลว่าอะไร ไม่ใช่คือต้อง
แปลว่า
คือหมายความว่าคือเรามีความรู้สึกว่าเราแต่งหน้าเนาะสีสันมันเยอะๆอย่างเงี้ยอาจจะแบบหลายคนจะเชื่อว่าคนไทยไม่ชินกับการที่เราจะแต่งตาเยอะๆแต่งแบบว่า
เออ ค่ะ ค่ะ
โคนขนตาน่ะ
ปากเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มีความรู้สึกว่าจริงๆพอเรามาผสมผสานกันก็สวยไปอีกแบบสวยไหมคะด้านหน้า
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวยนะคะขอเสียงปรบมือให้อาจารย์เจี๊ยบหน่อยนะคะคือนี่
แหม
คือต้องบอกว่าลองดูค่ะไม่มีผิดไม่มีถูกการแต่งหน้าคือถ้าเราไม่สวยเราก็ล้างแต่งใหม่ก็แล้วกัน <laughs> ก็ก็ลองดูค่ะจริงๆก็ขอให้สนุกแล้วก็มีความสุขกับการแต่งหน้าค่ะ
Eye expert.
เดี๋ยวเบรกแล้วก็เราจะมามอบโชค
นะคะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ในช่วงสุดท้าย